เดี๋ยวเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย สรุปแล้วเอาโอเคเอาไหมเอาไหมอ่าพี่ชมพร้อมมากเลยนะเรื่องโบนี่ <laughs> แต่เอาไปปุ๊บจะต้องขึ้นเวทีนะบอกก่อน เออ อ่าสวัสดีครับพี่สาวโบคืองามเทนอเออ เอา เดี๋ยว งามแต่โบนะบ่ งามแต่โบนะติ <laughs> อ่าน้องสมนึกจ้ะสมนึกบ่าวอุดรหลากหลายสไตล์จ้ะก็คืออันนี้เป็นบ้านหลักนะทุกคนอันนี้เป็นบ้านหลัก ก็ที่เหลือก็เป็นบ้านบ้านรองๆลงไปนี่ก็น่าจะอ่าน้องชายก็แว้นเก่งอยู่แล้วก็ไปทักทายใครอยากฟังเพลง อ่าก็นี่เลยบ้านนี้เลยจ้ะสมนึก แล้วก็มีสมนึกบ่าวอุดรนะทุกคนแล้วก็จะมีอ่าไพบูลย์คนหลังเขาอ่าที่ร้องเพลงเนี่ยอ่าใครอยากอยากฟังเพลงสไตล์ cover อุ้ยเออก็ไปทักทายได้เลยจ้ะอ่าพี่ติ๊กบอกว่าขอบคุณค่ะคุณผัดมีเมียขอบคุณสติกเกอร์สวยๆจากน้องสมนึกจ้ะสมนึกบ่าวอุดรอ่าพี่ติ๊กบอกว่าน้องสมนึกน้องสมนึก อ่ามะกอกสามตะกร้าบอกแสงดาวพราวเสน่ห์พร้อมหัวใจโอบกอดจ้ะขอบคุณหัวใจโอบกอดจากน้องสมนึกจ้ะคือ คือเอาคือพะนะเออคือพูดง่ายๆนะทุกคน การการการที่ว่าการที่ว่าบางทีเนี่ยมันมันมีอะไรที่แบบบางทีเราไม่รู้อีกเยอะเนาะ อ่าที่โซบอกว่าไปคอมเมนต์เอาไว้นี่เพราะว่าบางบางบ้านบางบ้านเพื่อนก็ไล่ตอบคอมเมนต์ไล่ดูไล่อะไรไปเรื่อยๆนี่แหละคืออาจจะไม่ได้มาในในทันท่วงทีอ่ะอย่างบ้านชมเนี่ยตอบคอมเมนต์ทั้งหมดสามบ้านจ้ะอ่าตอบคอมเมนต์ทั้งหมดสามบ้านอ่าชมจันทร์ร้อยพันเรื่องเล่าเนี่ยเขาก็ไปคอยไปคอยดูอ่ามีคอมเมนต์อะไรเพิ่ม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 เข้ามาแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายทอดสดนะเพราะว่าตั้งใจว่าชมจันทร์ร้อยพันเรื่องเล่านี่จะจะไม่ได้ถ่ายทอดสดในแนวนี้เลยอ่าก็จะเดี๋ยวค่อยไปบริหารจัดการอีกทีนึงเอาบ้านนี้ไปให้แบบเกินครึ่งก่อนนิดนึงเออเกินครึ่งก่อนแล้วก็ค่อยนี่เพราะว่าบ้านนี้เพิ่งจะเริ่มถ่ายทอดสดยังไม่นานจ้ะอ่าก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจโอ้ ทุกคนฝนตกไหม อ่าเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินออกไปชมบรรยากาศข้างนอกจ้ะคือจริงๆแล้วมันก็ไม่มีแสงตะวันให้สวยหรอกทุกคน เพราะว่าอะไร อ่าแสงตะวันเนี่ยไม่มีให้สวยหรอก เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันจ้ะเออครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันแล้วก็ตามตามสภาพเนาะมันหน้าฝนเนาะอ่าลูกนี้จ้าขออนุญาตทำธุระตอนเช้าก่อนเด้อขอบคุณมากจ้ะแม่สวยขอบคุณมากๆจ้ะแม่สวยอุ่นไอรักนะทุกคนแล้วก็ อ่ามะกอกสามตะกร้าบอกว่าชิวาว่าดีครับอ่าคุณแม่เก้าอี้สีอะไรอ่าผมขอตัวไปทำกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนก่อนครับขอบคุณมากแกน้องผัดขอบคุณมากๆแกก็อ่าที่ยังไม่ได้เป็นนายพันนะทุกคนอ่ามีมีมะกอกสามตะกร้าอ่าน้องผัด แล้วก็อ่าผัดมีเมียเนี่ยจ้ะ <laughs> น้องน้องคอยหน้าตาดีทุกคน <laughs> น้องผัดเนี่ยอ่าอ่าหน้าตาดีจากผัดเฉยๆเลยต้องต้องต้องเพิ่มคำว่าผัดมีเมีย เฮ้ยไปละค่ะ <laughs> อ่าก็เลยต้องเพิ่มเป็นผัดมีเมียจ้ะขอบคุณมากจ้ะพี่ติ๊กขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณขอบคุณพี่ติ๊กแสงดาวจ้ะแล้วก็ แล้วก็จะมีต้นปออ่ามีใครอีกนะมีมีบ่าวแอร์อ่ามีต้นปอมีมะกอกสามตะกร้าแล้วก็มีน้องผัดจ้ะเออ อ่าแล้วก็ขอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณหัวใจโอบกอดจากน้องสมนึกจ้ะป้าเดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปชมชมบรรยากาศข้างบ้านจ้ะอ่าเพลงมะกอกสามตะกร้าสวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนออกไปออกไปชมบรรยากาศข้างนอกจ้ะคือมันก็ไม่มีแสงตะวันให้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 เห็นหรอกทุกคนเพราะว่าช่วงนี้นี่มันฝนตกค่อนข้างชุกเนาะเออช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างชุก อึ๊บ อ่าโอ้ย อึ๊บ เนี่ยจ้ะ โอ้ยทำไมโอ้ยเราตัดสินใจถูกมากที่มาออกตอนนี้ทุกคนสวยท้องฟ้าสวยมาก ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างโน้นเออไปดูข้างโน้นฟ้าฟ้าสวยมากฟ้าสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเดินเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัวเบิบ โอ้มันสวยจ้ะสวยสวยมากสวยมากทุกคนทุกคนดูนะ เนี่ยน้ำน้ำเต็มไปหมดเลยจ้ะตอนนี้นี่น้ำเต็มไปหมดเลยโอ้ยมาชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันจ้ะสวยมากโอ้ยท้องฟ้าสวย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  ทำไมมันสวยแบบนี้นี่